สวัสดีค่ะทุกคน ตามชื่อคลิปเลยว่าวันนี้นะ เขาจะมาแชร์เทคนิควิธีที่เขาใช้แบบอ่านหนังสือมาตลอดตั้งแต่ช่วงประมาณมห้ามหกยาวมาจนถึงแบบปีสามปีสี่อะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งเอาจริงๆคำถามเนี้ย คนถามเข้ามาเยอะมากแบบเยอะมาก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 แล้วก็ <laughs> ในที่สุดเราก็ได้โอกาสที่จะมาทำเป็นคลิปสักที ก่อนอื่นก็ขอบคุณควอนตัมมากๆนะคะ ที่ทำให้เราได้ทำคลิปนี้ออกมาเนาะ ซึ่งวันนี้เขาก็อยากจะมาแนะนำแก๊งปากกาของควอนตัมให้ทุกคนฟังกันนิดนึง ที่จะมาแนะนำวันนี้ก็จะมีทั้งหมด สามรุ่นนะคะ มาดูน้องคนนี้ก่อน น้องเป็นปากกาพาสเทลสีแสนน่ารักทุกคน ดีไซน์มินิมอลนะคะ แล้วก็พกง่าย มีสองหัวในด้ามเดียวเนาะ อันนี้อีกด้านหนึ่ง มันจะเป็นแบบสองหัวแล้วก็สองสีเลย หัวตัดของรุ่นนี้เนี่ย มันสามารถขีดเป็นแบบว่าเส้นใหญ่ๆ หรือว่าจะเขียนเป็นเส้นเล็กๆก็ได้ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้สามารถใช้ได้ทั้งสองด้านเลยเนาะ ที่สำคัญก็คือน้องนะคะ จะช่วยแก้ปัญหาเวลาขีดไฮไลท์ไม่เต็มเส้นเนาะ คือไม่แน่ใจว่าทุกคนเป็นไหม แต่ว่าปกติเขาจะชอบแบบว่าถ้าเล็งองศาผิดปุ๊บแล้วเส้นไฮไลท์มันจะออกมาไม่เต็มเส้นอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้อ่ะน้องเป็นหัวตัดนุ่มพิเศษค่ะ คือไม่ว่าทุกคนจะแบบขีดลงองศาไหนก็จะเต็มเส้นหมดเลย สีสดแล้วก็สีชัดด้วย แล้วก็นอกจากอันที่เป็นสีพาสเทลเนาะ ก็ยังมีอันที่เป็นแบบสีนีออนแบบสีสดๆด้วยเนาะ สำหรับสองรุ่นนี้นะคะ มีสองหัวในด้ามเดียวเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นแบบมีด้านหัวตัดแล้วก็มีด้านหัวเล็กเนาะ ซึ่งน้องสองคนนี้เขาปรับดีไซน์มาใหม่หมดเลย ถ้าทุกคนสังเกตก็คือมันจะดูแบบมินิมอลมากขึ้นแล้วก็น่ารักมาก รุ่นนี้นะคะ มันเป็นสีนีออน แต่ว่าเขาออกแบบมาให้สามารถแบบขีดได้เต็มเส้น เพราะว่าหัวนุ่มเหมือนกับรุ่นพาสเทลเลย ก็สำหรับน้องทั้งสามรุ่นอันนี้ก็คือมีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ คือพอเอาไปถ่ายเอกสารนะน้องจะยังแบบว่าเห็นข้อความชัดเหมือนเดิม มันจะไม่ได้เป็นขึ้นแบบเป็นดำๆแถบๆหรืออะไรแบบนั้นอะถ้างั้นเราก็ไปเริ่มดูกันที่เทคนิคแรกเลยไหม <laughs> จะต้องแบบขอเว็บดูโพยในโน้ตนิดนึง เพราะว่าจำไม่ได้มันมีหลายอัน เทคนิคไฮไลท์ช่วยจำค่ะ ซึ่งมันก็เกี่ยวกับของที่เราได้สปอนเซอร์มาในวันนี้ด้วยเนาะ คือเขาเริ่มใช้เทคนิคนี้ตอนที่แบบเรียนวิชาประวัติศาสตร์ หรือว่าพวกสังคม แล้วก็ช่วงที่ตอนแบบสอบเข้ามหาลัยอ่ะ มันมีแบบวิชาสังคมที่ต้องอ่านเยอะมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วด้วยความที่มันต้องแบบจำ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 ไปสอบทั้งหมดอ่ะ เขาก็เลยแบบคิด color code ของตัวเองขึ้นมาในตอนนั้น อืม จะยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าอ่าด้วยความที่สีเหลืองอะมันเป็นสีที่แบบว่าเด่นแล้วก็ช่วยให้เราแบบเห็นข้อความนั้นชัด แล้วก็ดูแบบสำคัญอะไรอย่างงี้ใช่ปะเขาก็จะใช้สีเหลืองอะแบบเน้นสิ่งที่สำคัญแบบสิ่งที่ต้องจำแบบต้องจำจริงๆอะเออแบบออกมาจากเนื้อหาทั้งหมด แล้วก็สีชมพู สีชมพูจำได้ว่าเขาใช้ไฮไลท์แบบพวกปีคศแล้วก็ชื่อคนอะไรแบบเนี้ย แล้วก็สีเนี้ยสีเขียวน้ำทะเลอันนี้คือเขาใช้ไฮไลท์หัวข้อฟ้าแล้วก็สีม่วง อันนี้เขาใช้ไฮไลท์แบบ cause and effects อะเหมือนประมาณว่าอันนี้ส่งผลให้เกิดอันนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะมีอีกสีหนึ่งเป็นสีเขียวเขาไว้ใช้ไฮไลท์พวกแบบ terms หรือว่าคำศัพท์ อืม ก็จะมีใช้ทั้งหมด หก สี คือจริงๆ เขาจะบอกว่าแบบแต่ละวิชามันก็จะสามารถมี color code ที่ไม่เหมือนกันได้เว้ย เช่นแบบอย่างตอนที่เขาเรียนภาษาอะไรอย่างงี้ใช่ปะเขาจะใช้สีเขียวแบบแทนคำศัพท์ แล้วก็สีเหลืองก็คือหน้าที่เดิมแบบว่าเออจดสิ่งที่สำคัญอะไรเงี้ย สีชมพูรู้สึกตอนนั้นจะใช้แบบเกี่ยวกับพวก grammar หรืออะไรแบบเนี้ย ก็คือทุกคนต้องลองมานั่ง list ของตัวเองดู หลังจากที่มันมี color code ออกมาแล้วอะข้อดีก็คือมันจะสามารถไฮไลท์ได้อย่างมีระบบ แล้วเราก็จะสามารถเหมือนแบบจัดการเรียบเรียงข้อมูลในสมองเราได้แบบมีระบบมากขึ้น คืออันนี้ไม่รู้ว่าคิดไปเองไหม แต่ว่าส่วนตัวเขารู้สึกว่าใช้แล้วมันเป็นแบบนั้นอะอืม เป็นสิ่งที่ทุกคนสงสัยมากก็คือเวลาเขาแบบใกล้จะสอบเนี้ย เทคนิคของการแบบแบ่งเวลาอ่านหนังสือ หรือว่าแบ่งเนื้อหาอ่านหนังสือของเขาปกติเขาทำยังไง ก็คือว่าปกติเราก็จะมีเหมือนแบบ syllabus หรือว่าเนื้อหาทั้งหมดที่ที่เราเรียนไปเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะใช้สอบแล้วก็ตารางสอบอะไรแบบนี้ใช่ปะเขาก็จะเอาเนื้อหาทั้งหมดอะมากางดู แล้วก็ดูวันสอบว่าเฮ้ยจนกว่าจะถึงวันสอบอะเราเหลือเวลาประมาณแบบเท่าไหร่เป็นเวลาอ่านหนังสือที่มีอยู่อะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บก็เอาเนื้อหาทั้งหมดอะมาแบ่งย่อยๆๆๆว่าจะอ่านบทนี้วันนี้จะอ่านบทนี้วันนี้แล้วมี deadline ของแต่ละอย่างอะว่าเออเขาต้องอ่านแบบวิชานี้จบภายในวันที่เท่าไหร่ วิชานี้จบภายในวันที่เท่าไหร่ ที่สำคัญก็คือการแบ่งเวลาแบบนี้ทุกคนจะต้อง plan ให้มันแบบ realistic นิดนึงอะทุกคนไม่ใช่แบบว่า โห ยัดประมาณสามบทอยู่ในวันเดียว หรือว่าอ่านทุกทุกวิชาในวันเดียวเลยอย่างเงี้ย คือพยายามแบบทำให้มันดูทำได้จริงแล้วก็ดูเป็นไปได้ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ พอมันแบบทำตามแผนไม่ได้ปุ๊บแล้วมันก็จะรู้สึกช็อกอะแล้วก็จะแบบว่าโอ้ไม่นะ แล้วก็จะเครียดกว่าเดิมเว้ย เพราะฉะนั้นให้ตั้งแผนให้มัน realistic ไว้ก่อน แล้วถ้าสมมติว่ามีเวลาเหลือเอาเนื้อหาอย่างอื่นขึ้นมาอ่านเพิ่มหรือใดๆก็ตาม แต่ว่าจากประสบการณ์ของเราส่วนมากก็คือไม่มีเวลาเหลือหรอก เพราะว่าสุดท้ายมันก็จะแบบเป็นเวลาที่อู้แล้วก็ขี้เกียจ <laughs> อะไรแบบนั้นทุกคน Deadline ขับเคลื่อนชีวิตมาตลอดนะ จริงๆ เหมือนแบบ ถ้าไม่ได้จะสอบไม่ได้จะส่งไม่ได้จะอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็แบบไม่ได้อ่านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น deadline เป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็การ plan ให้ให้ดีอ่ะก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเหมือนกัน เกี่ยวกับการจดเลคเชอร์แล้วก็ทำ short note คือไม่ว่าจะเรียนออนไลน์หรือว่าเรียนในคลาสหรืออะไรแบบเนี้ย ก็โดยปกติส่วนมากเขาจะพยายามจดเลคเชอร์เพราะว่ามันจะทำให้ตั้งใจเรียนมากขึ้นแบบอย่างน้อยก็คือ concentrate แล้วก็ตั้งใจฟังมากขึ้น หรือถ้าไม่ได้จดเลคเชอร์ก็จะแบบ cap สไลด์อาจารย์ แล้วก็เอามาจดต่อหรืออะไรแบบนั้นอะ แต่ว่าส่วนไหนที่ฟังไม่ทันเลยอย่างเงี้ย ถ้าอาจารย์เขาอนุญาตให้แบบอัดเสียงอะเราก็จะแบบอัดเสียงแล้วก็ค่อยกลับมาแกะเลคเชอร์ที่บ้านทีหลัง อืม อันนี้เป็นสมัยที่ยังขยันอยู่นะ แบบสักช่วงประมาณปีหนึ่งปีสองแล้วก็แบบ มันยังเป็นวิชาที่จำเป็นต้องเลคเชอร์อะไรเงี้ยเขาก็จะเลคเชอร์ แล้วก็ทำ short note จำได้ว่ามีความพยายาม มีความขยัน ในการแบบนั่งสรุปก่อนสอบ เพราะว่าแต่ก่อนเขาค่อนข้างจะแบบอ่านหนังสือสอบล่วงหน้า ประมาณหนึ่งเดือนถึงครึ่งเดือน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่นานพอสมควรใช่ปะ เออ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเวลาพอที่จะแบบทวนเนื้อหาด้วย แล้วก็ ทำสรุปไปพร้อมๆกับทวนเนื้อหาอะไรประมาณนั้น เออ แต่เขาไม่ได้เป็นคนแบบอ่านเสร็จแล้วทำสรุปโดยที่ไม่ดูเนื้อหานะ คือเขาต้องแบบดูไปด้วยแล้วก็ทำสรุปไปด้วยอะเออ แต่ก็มีทริคสำหรับคนที่รู้สึกว่าการทำสรุปช่วงก่อนสอบอะมัน หนักหนาเกินไปก็แนะนำให้ค่อยๆทำหลังจากที่เรียน เหมือนแบบสมมติว่าวันนี้เรียนวิชานี้จบปุ๊บก็สรุปของวิชานั้นเลยอะไรเงี้ย เราเคยทำได้อยู่ประมาณหนึ่งเทอมแล้วก็ค้นพบว่าเฮ้ยมันสบายมากทุกคนก่อนสอบอะแต่ว่าหลังจากนั้นก็ทำไม่ได้อีก <laughs> ถ้ามีเวลาการแบบว่าตกแต่งวาดรูป แปะสติกเกอร์ แปะรูป หรือว่า ใช้ฟอนต์น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ จำได้มากขึ้นมั้ง คือเอาจริงๆก็ไม่รู้ว่ามันช่วยให้จำได้มากขึ้นหรือว่า มันแค่แบบ enjoy กับการอ่านหนังสือมากขึ้นเหมือนมันแบบมันทำแล้วมันก็สนุกแล้วมันก็กลับมาอ่านแล้วมันสวยอะไรแบบเนี้ยทุกคนก็พวกการแบบวาดรูปตกแต่งใดๆ อืมก็เป็นอะไรที่ช่วยได้เหมือนกันค่ะ ข้อต่อไปก็คือ pomodoro style อ่าอันนี้จะเป็นการแก้ไขปัญหาการอ่านหนังสือได้ไม่นานที่ค่อนข้างดีมาก คือแต่ก่อนเขาก็ไม่ได้สามารถแบบอ่านหนังสือได้ติดกันเป็นแบบชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงหรืออย่างนั้น แต่ว่า เริ่มมาจากการอ่านแบบ ด้วยวิธีนี้แหละ ก็คืออ่าน ยี่สิบห้า นาที พัก ห้า นาที แล้วก็อ่าน ยี่สิบห้า นาที แล้วก็พัก ห้า นาที แล้วก็แบบวนๆๆไปเรื่อยๆ แล้วมันจะแบบพอครบสี่ครั้งมั้ง ก็พัก สิบห้า นาที แล้วค่อยกลับมาเป็น ยี่สิบห้า กับ ห้า ต่อ ชอบวิธีเนี้ยเพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าอ่านแล้วเหนื่อยขนาดนั้นอะเหมือนพอเราอ่านถึง ยี่สิบห้า นาทีแล้วเราได้พัก ห้า นาทีก็เหมือนแบบ มันโอเคขึ้นอะ <laughs> เพราะว่าคือคนเรามันไม่สามารถโฟกัสกับอะไรได้นานๆแบบนานๆขนาดนั้นอยู่แล้วทุกคนเข้าใจปะมันจะแบบโดนทุกอย่าง distract แล้วก็ สุดท้ายก็อ่านไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น เออยี่สิบห้ากับห้าก็เป็นอะไรที่ดีแต่ว่าพอหลังๆทุกคนจะเริ่มเพลินเว้ยคือคือ การอ่านหนังสือมันก็เหมือนการฝึกฝนอะพอ ทุกคนเริ่ม อ่านได้มากขึ้นมันก็จะอ่านได้นานขึ้นไปเองอะในความรู้สึกของเขานะทุกคนอย่าเพิ่งท้อนะ <laughs> แบบว่าเหมือนชอบมีน้องมาถามเราว่า อ่านหนังสือได้แบบแป๊บเดียวมากเลยไม่รู้จะทำยังไงอะไรเงี้ยคือเราอยากจะบอกว่า นั่นแหละค่อยๆอ่านไปเว้ยเดี๋ยวมันก็จะแบบทำได้จริงๆจริงๆ ข้อต่อไปที่อยากแนะนำก็คือเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมของการอ่านหนังสือ รู้สึกว่าน่าจะเคยพูดเรื่องนี้ไปในคลิปแบบว่าเออ เทคนิคการเรียนออนไลน์ไปแล้วละมั้ง คือมันค่อนข้างจะแล้วแต่คนอะบางคนก็จะชอบห้องที่สะอาดและเป็นระเบียบถึงจะรู้สึกมีสมาธิอะไรเงี้ย แต่ว่าบางคนก็จะชอบ feeling แบบดู cozy ห้องรกๆ แล้วถึงจะรู้สึกว่าแบบตัวเองสามารถโฟกัสได้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ลองเช็คดูก่อนว่าตัวเองเป็นแบบ type ไหนชอบแนวไหน แล้วก็ลองจัดสภาพแวดล้อมการอ่านหนังสือของตัวเองให้มันเป็นแบบนั้นด้วย อาจจะมีเรื่องพวกคนที่ชอบอ่านหนังสือในบ้านกับคนที่ชอบอ่านหนังสือนอกบ้านอะไรอย่างงี้ด้วยเหมือนกันนะ แบบว่าบางคนก็ชอบอ่านที่คาเฟ่ บางคนก็แบบ ต้องอยู่ในห้องตัวเองเท่านั้นถึงจะอ่านได้หรืออะไรแบบเนี้ย ลองหาสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับตัวเองดูค่ะ ข้อต่อไปก็คือเกี่ยวกับน้ำดื่มนั่นเอง คือถ้าทุกคนสังเกตไม่ทุกคนไม่ต้องสังเกตก็รู้แต่ว่าเราเป็นคนแบบกินน้ำบ่อยมาก แล้วเราก็จะแบบมีแก้วน้ำและขวดน้ำแบบอยู่ข้างเราตลอดเวลาอะไรเงี้ย การจิบน้ำบ่อยๆ จิบนะทุกคนไม่ใช่แบบดื่มอึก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 เข้าไปอะไรเงี้ย คือแบบแค่เหมือนจิบทีละแบบจิบสองจิบอะไรเงี้ย ทุกๆแบบ สิบนาที สิบห้านาทีอะไรเงี้ย เขารู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างช่วยได้ในการจะโฟกัสกับอะไรสักอย่าง เรื่องต่อไปที่จะพูดถึงก็คือเกี่ยวกับเรื่องเพลงและก็เสียงเวลาที่อ่านหนังสือ มีคนถามเขาว่าปกติเขาสามารถ ฟังเพลงไปด้วยแล้วอ่านหนังสือไปด้วยได้ไหม จะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับ อ่านแบบไหน ถ้าสมมติว่าอ่านที่เป็นเนื้อหา เขาก็จะไม่สามารถฟังเพลงที่มีคนร้องได้ ก็จะต้องฟังเพลงพวกแบบว่า lo-fi music หรือว่าเพลงบรรเลง หรือว่าเพลงแจ๊ส หรืออะไรก็ตามเพลงที่มันแบบไม่มีคนร้องอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมติเป็นท่องศัพท์คันคันจิอะไรเงี้ย เขาจะสามารถฟังเพลงที่ที่มีเนื้อร้องได้ ถึงแม้ว่าบางทีจะแบบร้องตาม <laughs> อะไรเงี้ย แต่ก็ก็ก็สามารถฟังได้ค่ะ ปกติเวลาฟังพวก lo-fi music ก็ search ใน YouTube เลยอะ lo-fi music study music หรืออะไรเงี้ย มันจะขึ้นมาเต็มเลย แต่เขาก็มี channel ที่เขาชอบอยู่เหมือนกัน แล้วก็เพลงอีกแนวนึงที่เขาชอบฟังเวลาอ่านหนังสือก็คือเพลงใน playlist อันนี้ของเขาทุกคน มันจะเป็นเพลงแบบว่าเพลงบรรเลงจากอนิเมะเรื่องต่างๆอะไรเงี้ย แล้วเขารู้สึกว่าแบบฟังแล้วมันค่อนข้าง ไม่รู้ <laughs> ชอบยิ่งแบบว่าต้องอ่านภาษาญี่ปุ่นหรือว่าอ่านอะไรที่เกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นแล้วแบบฟังเพลงแนวเนี้ยก็จะยิ่งรู้สึกดีขึ้น อืม แล้วก็ นอกจากเพลงก็จะมี เอ เอส เอ็ม อาร์ แบบว่าพวกเสียง น้ำเสียงทะเลเสียงคลื่นเสียงฝนอะไรอย่างเงี้ย ก็ลอง search ใน YouTube ดูก็มีลองแบบหาเพลงที่ ฟังแล้วมันไม่ distract แล้วก็ทำให้เราแบบมีสมาธิมากขึ้นดูก็ได้ แต่ละคนก็แบบชอบอะไรที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็เทคนิคสุดท้ายและอันนี้เกี่ยวกับเรื่อง โทรศัพท์ เขาเขาเคยแนะนำไปหลายทีแล้วมากๆจริงๆเรื่อง focus mode การเปิดโหมดพระจันทร์หรืออะไรเงี้ยก็ช่วยได้เพราะถ้าไม่งั้นพอเราเห็น noti ปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าแบบเอ้ยอยากเข้าไปตอบอยากเข้าไปดูอยากจะแบบ จิ้มเข้าไปสักหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมุติแบบเออเราตั้งไว้อะอย่างน้อยเราก็จะไม่เห็นมันก็จะไม่ขึ้นอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างช่วยได้เวลาอ่านหนังสือค่ะปกติเขาก็ตั้งตลอดตลอดจริงๆอะ ใครที่ตั้งแล้วก็ยังรู้สึกว่ายังยังเล่นอยู่ดีอะไรเงี้ยก็แนะนำให้ลองเอามือถือไปไว้ในอีก อีกที่หนึ่งอะอ่านหนังสือที่โต๊ะก็ให้เอาแบบมือถือไปกองไว้อีกอีกโต๊ะอีกตัวหนึ่งก็ได้ที่มันไกลกว่าเราก็จะไม่แบบ พยายามขนาดจะลุกขึ้นไปหยิบอะทุกคนเข้าใจปะ เทคนิคที่เขามาแนะนำในวันนี้ก็มีประมาณนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย <laughs> คือบางอันก็แบบ ไม่รู้ว่ามาแนะนำทำไมอะไรเงี้ยแต่คือเขาก็ไม่ได้มีเทคนิคที่พิเศษหรืออะไรใดๆไปมากกว่าแบบทุกๆคนหรอกเชื่อว่าอย่างนั้นเออแต่ก็ มาแชร์ให้ฟังเพราะว่าคนถามเข้ามาเยอะมากจริงๆตั้งแต่เราอยู่ม หกจนกระทั่งตอนนี้เราอยู่ปีสี่จนแบบเราแทบจะเลิกอ่านหนังสือแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ก็ มา ฝากไว้ค่ะ ขอบคุณสปอนเซอร์ของคลิปเราในวันนี้อีกครั้งนะคะสำหรับน้องปากกาไฮไลท์จากควอนตัมน้องมีหลายรุ่นให้เลือกเลยเนาะทุกคนก็สามารถ เลือกรุ่นที่แบบถูกใจกับตัวเองแล้วก็ถูกใจสีถูกใจฟังก์ชันหรือใดๆก็ตาม ได้เดี๋ยวเขาจะแปะลิงก์สั่งซื้อแล้วก็พิกัดอะไรต่างๆไว้ให้ที่ description box นะคะอยู่ใต้คลิปเนาะ โอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้เราก็จะปิดคลิปไว้ประมาณนี้เนาะหวังว่าทุกคนจะชอบก็มีอะไรถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างใต้คลิปได้เดี๋ยวเขามาตอบเดี๋ยวมาตอบจริงๆ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้า